อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
แหมบ่กี่เดือนนะเจ้า ก็จะมีก๋านเลือกสมาชิกวุฒิสภาเกิดขึ้นกั๋นแล้วนะเจ้า รายละเอียดมีเรื่องน่าฮู้น่าสนใจ๋นัก แล้วก็หลายหัวข้อขนาดเลยนะเจ้า หนึ่งในนั้นก็คือคุณสมบัติ รวมไปถึงลักษณะต้องห้ามของผู้ตี้จะสมัคร ลงสมัครเป๋นสมาชิกวุฒิสภานะเจ้า วันนี้ตางรายก๋านเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือในช่วงสนทนา ตางรายก๋านได้ฮับเกียรติจากคุณทองเนตร ดูใจ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำปาง เข้ามาฮ่วมอู้จ๋าในรายก๋านของเฮาในเจ๊าวันนี้ สวัสดีเจ้า
ครับ สวัสดีครับ
คุณทองเนตรเจ้า ถ้าหากว่าเฮาใค่ฮู้เรื่องของคุณสมบัติของผู้สมัครเนี่ยเจ้า รายละเอียดมันมีอะหยังจาใดพ่องนะเจ้า
ครับ ในเรื่องของคุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือก สว มีอยู่สี่ข้อนะครับ ก็เป๋นคุณสมบัติพื้นๆ นะครับ ก็คือมีสัญชาติไทยโดยก๋านเกิดนะครับ
เจ้า
เกิดตี้ประเทศไทยได้สัญชาติไทยอย่างเดียวนะครับ
เจ้า
ได้สัญชาติไทยโดยก๋านแป๋งสัญชาติสมัครบ่ได้นะครับ แล้วก็ต้องมีอายุบ่ต่ำกว่า 40 ปี๋ในวันสมัครนะครับ
เจ้า
แล้วก็มีความฮู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์หรือทำงานเนี่ยในกลุ่มตี้สมัครเนี่ยครับ บ่น้อยกว่า 10 ปี๋นะครับ อันนี้จะต้องมีเอกสารการรับรองจากผู้มีผู้รับรองหื้อนะครับ ยกเว้นกลุ่มสตรี กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้พิการ หรือว่ากลุ่มอัตลักษณ์อื่นๆ เนี่ย จะบ่ต้องใจ๊บุคคลมาเป๋นผู้รับรองนะครับ
อ๋อ เจ้า ถ้าหากว่าเป๋นกลุ่มอาชีพตี้บอกว่าต้องทำอาชีพนั้นบ่น้อยกว่า 10 ปี๋ นั่นหมายถึงว่าถ้าเป๋นหมอก็ต้องเป๋นหมอบ่ต่ำกว่า 10 ปี๋
ถูกต้องครับ
อ๋อ ครับ เป๋นครูบาอาจ๋ารย์ นักวิชาการก็ต้องบ่ต่ำกว่า 10 ปี๋
ครับ ต้องบ่ต่ำกว่า 10 ปี๋ครับ แล้วก็ในเรื่องของเป๋นนักกฎหมายอย่างเงี้ยครับ เป๋นข้าราชการ เป๋นครูบาอาจ๋ารย์ เป๋นผู้ประกอบอาชีพอิสระ ผู้ประกอบรัฐ ไอ้ก็ SME อย่างเราเนี่ยนะครับ อุตสาหกรรมอย่างเราเนี่ย ค้าขายอย่างนั้นเนี่ย ก็ต้องบ่น้อยกว่า 10 ปี๋นะครับ
โอ้ เจ้า เปิ้นก็จะผ่อในเรื่องของความเชี่ยวชาญ
ใช่ครับ เนาะ ใช่ครับ ต้องมีผู้รับรองตวยนะครับ
เจ้า
แต่ยกเว้นเรื่องของสตรี เรื่องของผู้สูงอายุ เรื่องของกลุ่มอัตลักษณ์ เรื่องของกลุ่มผู้พิการอย่างต่างๆ แล้วเนี่ย
เจ้า
บ่ต้องมีผู้รับรอง บ่มี
บ่เป๋นหยัง
ยกเว้นข้อนี้ไว้ครับ 10 ปี๋นี่บ่เอามาใจ๊ครับ
เจ้า แถมข้อนึ่งละ
แถมข้อนึ่งก็คือ เกิดในอำเภอตี้สมัคร หรือมีทะเบียนบ้าน หรือทำงานในอำเภอตี้สมัคร มีความผูกพันกับอำเภอตี้สมัครอะ บ่น้อยกว่า 2 ปี๋
อ๋อ นั่นหมายถึงว่าเฮาต้องอยู่อาศัยในพื้นที่และอำเภอนั้น
เคยอยู่อาศัยก็ได้ครับ
อ๋อ
สมมุติว่าต่อผมเคยทำงานอยู่เชียงใหม่เนี่ย อำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ย 5 ปี๋ แต่ว่าต๋อนเนี้ยไปอยู่ตี้อื่นก็ ถ้ามี มีความประสงค์จะสมัครตี้อำเภอเมืองเจียงใหม่ก็ได้ครับ ต้องใจ๊ระยะเวลาตี้เกยทำงาน หรือว่ามีความผูกพันกับพื้นที่เนี่ยบ่น้อยกว่า 2 ปี๋
เอาเปรียบเทียบง่ายๆ ถ้าอย่างคุณหมอ คุณหมอประจ๋ำอยู่จังหวัดเจียงใหม่เยียะก๋านมาแล้ว 5 ปี๋ แล้วกำนี้ย้ายไปอยู่ตังใต้
ครับ
แต่อยากจะสมัครเป๋นสมาชิกวุฒิสภาตี้เจียงใหม่
ได้ครับ
ปิ๊กมาสมัครได้
ได้มาสมัครได้ครับ อ๋อ อันนี้มีความผูกพันกับพื้นที่ครับผม
อ๋อ เจ้า กำนี้เรื่องของคุณสมบัติเฮาปอฮู้แล้วนะเจ้า เป๋นรายละเอียดพื้นฐานคร่าวๆ
ครับ
กำนี้เจ้า ข้าเจ้าใค่ฮู้แต๊ๆ เลยเรื่องของลักษณะต้องห้ามของคนตี้จะสมัคร มันมีลักษณะต้องห้ามอะหยังจาใดพ่อง หันว่ามันมีหลายข้อตวยกั๋นนะเจ้า
ครับ ลักษณะต้องห้ามทั้งหมดมีอยู่ 26 ข้อนะครับ
อุ้ย นักแต๊นักว่าเจ้า
ครับ มันมีเหมือนกับรายละเอียดมากกว่าผู้สมัครรับเลือกตั้ง สส นะครับ
อ๋อ เจ้า
พื้นๆ ก็คือติดยาเสพติดให้โทษ เป๋นบุคคลล้มละลายอย่างต่างๆ เหล่านี้ครับ เหมือน สส เป๋นภิกษุสามเณร นักพจน์นักบวชอย่างนี้เนาะ เจ้า เหมือนกับ สส เลย แต่ตี้แตกต่างกั๋นออกไปก็คือว่า ก็ต้องบ่เป๋นข้าราชการนะครับ ต้องบ่เป๋นข้าราชการ หรือว่าต้องบ่เป๋นพนักงานหรือลูกจ้างหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจนะครับ หรือว่าเป๋นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ เจ้าหน้าที่อื่นของรัฐนี่เปิ้นตี๋ความว่าใผพ่องตี้จะเข้าเป๋นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐก็คือ หนึ่ง ต้องมีคำสั่งแต่งตั้งนะครับ มีกฎหมายรองรับนะครับ เจ้า อันที่สองก็คือมีอำนาจหน้าที่นะครับ ตี้จะทำมีผลกระทบต่อบุคคลอื่นนะครับ เจ้า อันที่สามก็คือว่ามีค่าตอบแทน อันนี้คือถือว่าเป๋นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ
อ๋อ เรื่องของเงินเดือนก็เป๋นปัจจัยหลักสำคัญเหมือนกั๋นตี้ ครับ ตี้จะโดนดิสเครดิตตรงนี้ไป
ครับ
อ๋อ
ครับ
เจ้า
นอกจากนั้นก็เกยพ้นจากตำแหน่งเพราะศาลรัฐธรรมนูญตี๋ความว่ามีส่วนร่วม มีส่วนได้เสียกับก๋านแปรญัตติ เจ้า งบประมาณอย่างต่างๆ นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป๋นตัง สส นะครับ หรือว่า สว ตี้จะต้องแปรญัตติอย่างต่างๆ
เจ้า
นะครับ เคยพ้นจากตำแหน่งเพราะว่าใจ๊อำนาจฝ่าฝืนกฎหมาย ฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงประมาณเหล่านี้นะครับ
เจ้า
แล้วก็จะต้อง ถ้าเกยเป๋น สส มาเนี่ยครับ เกยเป๋นสมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น ถ้าเกยเป๋นผู้ดำรงตำแหน่งในพรรคนะครับ เกยเป๋นรัฐมนตรี เกยเป๋นอย่างเนี้ย ต้องพ้นจากตำแหน่งมาบ่น้อยกว่า 5 ปี๋ ถึงจะสมัครได้นะครับ
มันนั่นหมายถึงว่ากองป๊นมา ถ้าสมมุติว่าอี้หนอได้เข้าสู่เป๋นคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดใดชุดหนึ่งมานี่
ครับ
ก็คือหนึ่งเซตการทำงานเลย ก็คือรัฐบาลมีอายุคือ 4 ปี๋แม่นก่อเจ้า
ครับ
แล้วเปิ้นจะเลือกตั้งใหม่
ครับ
โอ้ เป๋นกฎเกณฑ์ตี้นั่นเหมือนกั๋นนะเจ้า
ต้องพ้นจากตำแหน่งตรงนั้นมาแล้วบ่น้อยกว่า 5 ปี๋ ถึงจะมาสมัครได้นะครับ สว ชุดเนี่ย ชุดปัจจุบันนี่สมัครบ่ได้
แม่นนะเจ้า
ครับ สมัครบ่ได้ ครับ
อ๋อ เจ้า
นอกจากนั้นก็ต้องบ่เป๋นสมาชิกพรรคการเมืองนะครับ ตี้ ตี้ห้ามลึกๆ เข้าไปแหมก็คือว่าต้องบ่เป๋นบุพการี คู่สมรส หรือบุตรนะครับ ของผู้ดำรงตำแหน่ง สส ผู้ดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภานะครับ
เจ้า
หรือข้าราชการการเมือง สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ เจ้า หรือว่าเป๋นผู้สมัครรับเลือก สว ในคราวเดียวกั๋นนะครับ หรือว่าผู้ดำรงตำแหน่งในศาลรัฐธรรมนูญ หรือว่าในองค์กรอิสระ นี่เป๋นลูกเป๋นหลาน เป๋นป้อเป๋นแม่ เป๋นคู่สมรส คนตี้ดำรงตำแหน่งเหล่านี้บ่ได้ มาสมัครบ่ได้ครับ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะเจ้า ขอหื้อท่านทองเนตรขยายแหมสักหน้อยนึ่งเจ้า รายละเอียดคือ หมายถึงถ้าข้าเจ้าจะสมัคร
ครับ
คู่สมรส
ถ้าคู่สมรสเป๋น สส ถ้าคู่สมรสเป๋นนายกเทศมนตรี นายก อบจ. นะครับ เจ้า คู่สมรสเป๋นสมาชิกสภา อบจ. สภาเทศบาล อบต. อย่างต่างๆ ก็สมัครบ่ได้
ข้าเจ้าก็เยียะบ่ได้ละ
ครับ แม่นครับ
อ๋อ มันเพราะอะหยังนะเจ้า
เปิ้นอยากจะหื้อ สว เนี่ยปลอดจากนักก๋านเมืองจริงๆ ครับ
อ๋อ
เปิ้นถึงกำหนดหื้ออายุ 40 ปี๋ขึ้นไปนะครับ
เจ้า
หื้อปลอดจากนักก๋านเมืองเลย เป๋นสภาผู้ทรงคุณวุฒิเลยนะครับ มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ทั้ง 20 กลุ่มนะครับ เปิ้นถึงแบ่งกลุ่มขึ้นมา บ่ได้เป๋นตั๋วแทนของแต่ละจังหวัดครับ อ๋อ เป๋นตั๋วแทนกลุ่มครับ
เป๋นตั๋วแทนของกลุ่มในเรื่องตี้เปิ้นจะต้องไปพัฒนาและต่อยอดต่อไป
ครับ ก็ นะเจ้า ก็เป๋นประโยชน์ในเรื่องของก๋านพิจารณากฎหมาย พิจารณาอย่างต่างๆ ตี้ทางสภาผู้แทนราษฎรเสนอเข้าไปว่ามันจะเป๋นประโยชน์ต่อกลุ่มอาชีพอย่างต่างๆ เหล่านี้ก็ อ๋อ อยากครับ
เจ้า ต่อไปละเจ้า
ครับ อันนี้ก็คือ สว นะครับต๋ามรัฐธรรมนูญนี่ก็สมัครบ่ได้นะครับ
เจ้า
อันนี้ก็บอกไปแล้วเนาะ เพราะว่า
เจ้า
เปิ้นก็บ่หื้อ เพราะว่า สว ชุดนี้ก็ออกกฎหมายนี้มา
เจ้าเจ้า
นะครับ ก็บ่หื้อมีความผูกพันอะหยังกับ สว ชุดนี้ครับ ต้องป๊นสมัยหน้าก็มาสมัครกั๋นใหม่
โอ้ มันก็มีความคาบเกี่ยวในเรื่องของสมัยก๋านเลือกตั้ง
ครับ
รัฐบาลตวยเหมือนกั๋น ตี้บอกว่าคุณสมบัติต้องบ่ คือถ้าเกยเป๋นนักก๋านเมืองมาก่อน ก็ต้องสละจากต๋ำแหน่งหน้าตี้ตรงนั้น
ครับ
บ่น้อยกว่า 5 ปี๋
ครับ
นั่นหมายถึงรัฐบาลจะต้องเปลี่ยนชุดก๋านทำงานถึงสองชุดตวยกั๋น มันก็
ครับ มันคาบเกี่ยวกั๋น
มันจะคาบเกี่ยวกั๋นนะเจ้า โอ้ ครับ ตั๋วเลขมันก็มีนัยยะสำคัญเหมือนกั๋นในก๋านกลั่นกรอง
ครับ
คนตี้จะมาสมัครเป๋นคณะวุฒิสภานะเจ้า
ครับ
กำนี้เจ้า ในส่วนของก๋านเลือกละเจ้า มันเหมือนกับมีก๋านเลือกหลายระดับ มันคือเลือกอะหยังพ่อง ล่าสุดนี้เหมือนกับจะเป๋นก๋านเลือกระดับอำเภอ อะหยังก็เจ้า
ครับ ในก๋านเลือกสมาชิกวุฒิสภานะครับ มันจะมีเลือกอยู่สามระดับนะครับ เจ้า ระดับอำเภอนะครับ เจ้า ระดับจังหวัด แล้วก็ระดับประเทศนะครับ จะสมัครตี้อำเภอ อย่างตี้ผมว่าตะกี้ ถ้าใผมีคุณสมบัติสมัครอำเภอใดก็ไปสมัครอำเภอนั้น มีความเชี่ยวชาญในกลุ่มใดก็สมัครในกลุ่มนั้นนะครับ
เจ้า
ในแต่ละอำเภอนะครับ พอสมัครเสร็จ ผู้อำนวยการเลือกอำเภอนะครับ เจ้า ก็น่าจะเป๋น ผู้ตี้นายอำเภอมอบหื้อเป๋นผู้อำนวยก๋านเลือกนั่นแหละ นายอำเภอเป๋นประธานก๋านเลือกอำเภอโดยกฎหมายนะครับ เจ้า กฎหมายบังคับหื้อนายอำเภอเป๋นประธานก๋านเลือกอำเภอ พอปิดฮับสมัครแล้วนะครับ ผู้อำนวยก๋านเลือกอำเภอเนี่ยก็ต้องตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ ว่าใผมีคุณสมบัติ ใผบ่มีคุณสมบัติ ถ้าบ่มีคุณสมบัติก็ลบจื้อออก ถ้าตรวจสอบคุณสมบัติก็เสร็จก็ประกาศรายจื้อนะครับ ทีนี้พอประกาศรายจื้อเสร็จก็จะต้องมาเลือกระดับอำเภอ เลือกแต่ละระดับนะครับ เลือกสองครั้งนะครับ เลือกสองครั้งแรกก็คือเลือกในกลุ่มเดียวกั๋น
เจ้า
นะครับ สมมุติว่าเฮาสมัครในกลุ่มตี้ 1 นะครับ หกคนนะครับ สามารถ เฮาก็มาเลือกในกลุ่มกั๋นในหกคน โดยนะครับ เลือกตั๋วเก่าได้ เลือกคนอื่นได้แหมคนนึ่งนะครับ เลือกได้สองคน เลือกได้ 2 คะแนน หนึ่งคนเลือกได้ 2 คะแนน เลือกตั๋วเก่าได้ แล้วก็เลือกคนอื่นได้แหมคน ครับ อันนี้คือเลือกในกลุ่ม เลือกในกลุ่ม
อันนี้ระดับอำเภอนะเจ้า
ครับ ระดับอำเภอเหมือนกั๋นครับ ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ระดับประเทศ เลือกเหมือนกั๋น
หนึ่งคนเลือกได้
ในกลุ่มตั๋วเองก่อน
2 คะแนน
ครับ อันนี้ในกลุ่มตั๋วเองก่อน เลือกในกลุ่มตั๋วเองก่อน พอเลือกในกลุ่มตั๋วเองแล้วเสร็จแล้วครับ แล้วก็เข้าไปในกลุ่ม เข้าไปแบ่งสายนะครับ เจ้า 20 กลุ่มเนี่ยก็จะแบ่งสายเป๋นสี่สายนะครับ สายละบ่เกินห้ากลุ่ม แล้วก็บ่น้อยกว่าสามกลุ่ม ถ้ามีแค่ 19 กลุ่มก็แบ่งไปต๋ามนั้น หื้อแบ่งหื้อเต้ากั๋นก่อน เจ้า นะครับ หรือว่าใก้เคียงกั๋นมากตี้สุดนะครับ
เจ้า
ถ้าสมัคร 15 กลุ่มก็แบ่งหื้อใก้เคียงกั๋นมากตี้สุดนะครับ เจ้า อันนี้บ่มีปัญหาในก๋านปฏิบัติ พอไปแบ่งสายปุ๊บ จะเลือกกลุ่ม ถ้าเฮาได้เข้าไปแบ่งสายกลุ่มด้วยกั๋น ได้เข้าไปในรอบแบ่งสายเนี่ย จะเลือกตั๋วเก่าบ่ได้ ผมก็เลือกบ่ได้ ปี้ก็เลือกผมบ่ได้เนาะ ต้องเลือกคนอื่น ต้องเลือกสายกลุ่มอื่นตี้เข้ามาอยู่ในสายเดียวกั๋น เฮาอยู่ สมมุติเฮาอยู่สาย 1
เจ้า
นะครับ เฮาอยู่กลุ่ม 1 นะครับ สาย A เนี่ย เฮาไปร่วมกับสายกลุ่ม 3 กลุ่ม 5 กลุ่ม 7
เจ้า
กลุ่ม 9 เฮาก็ลงคะแนนหื้อกลุ่มอื่น แต่ลงคะแนนหื้อได้กลุ่มละ 1 คะแนน กลุ่มละหนึ่งคน จะไปโมะกลุ่มใดกลุ่มนึ่งหื้อได้สี่คนบ่ได้
นะครับ คือมันต้องมีก๋านกระจายเหมือนต๋ามอันแผนผังตี้จะขึ้นอยู่บนหน้าจอนี่ก็คือหัวข้อเรื่องของก๋านเลือก
ครับ ก๋านเลือกครับ
ก๋านเลือก ขั้นตอนก๋านเลือก ครับ สมาชิกวุฒิสภานะเจ้า
แม่นครับ
มันงงอยู่เหมือนกั๋นนะเจ้า ถ้าฟังแบบด่วนๆ มันก็งงเหมือนกั๋นนะ ลำดับขั้นตอนนะเจ้า เอ๊ะ มันมีวิธีก๋านจะขอรายละเอียดแบบจ้าๆ ชัดๆ แหมสักหน้อยนึ่งเต๊อะเจ้า ท่านผอ เจ้า
ถ้าหันตั๋วอย่างบัตรเนี่ยนะครับ จะเข้าใจ๋นะครับ บัตรเลือก เลือกในระบบกลุ่มเนี่ย กลุ่มเดียวกั๋นเนี่ย จะมีช่องหื้อทำตั๋วเลข
เจ้า
เขียนตั๋วเลขอาราบิกเนี่ยสองช่อง
เจ้า
เขียนเลขเบอร์ของ
เฮา
ของเฮาก็ได้ เขียนเลขเบอร์ของผู้อื่นได้แหมหนึ่งเลข
เจ้า
แหมหนึ่งเบอร์นะครับ พอไปรอบแบ่งกลุ่มนะครับ รอบแบ่งสายเนี่ย
เจ้า
รอบแบ่งสาย ตั๋วเลขจะมีช่องหื้อทำคะแนน สมมุติว่ามีครบห้ากลุ่มในหนึ่งสายนะครับ
เจ้า
ครบห้ากลุ่มในหนึ่งสายเนี่ย จะมีช่องหื้อทำเครื่องหมายอยู่สี่ช่อง โดยตี้กรรมการประจ๋ำสถานที่เลือกน่ะ จะเขียนหื้อว่า กลุ่ม ตะกี้ผมสมมุติว่าเฮาอยู่กลุ่ม 1 แล้วก็ร่วมกับ
เจ้า
3 5 7 9 เนาะ
เฮาอยู่กลุ่ม 1 ร่วมในหั้นจะมีกลุ่ม 3 กลุ่ม 5 กลุ่ม 7 กลุ่ม 9
เจ้า กรรมการสถานที่เลือกก็จะเขียนในช่องตังหน้าหั้นว่า กลุ่ม 2 นะ ก็มีช่องหื้อเขียนคะแนน กลุ่ม 5
เจ้า
กลุ่ม 7 กลุ่ม 9
เจ้า
โดยตี้บ่มีกลุ่ม 1 เฮาอยู่ใน
ในใบนั้น
ในหน้าช่องทำเครื่องหมาย
เจ้า
เฮา
บ่มีสิทธิ์เลือกตั๋วเก่า ไว้เตื้อหน้า
ครับ เฮาก็ได้ เจ้า เฮาก็ได้บัตรของกลุ่ม 1 กลุ่ม 1 พอกลุ่ม 3 มา เปิ้นก็จะเขียนว่ากลุ่ม 1 กลุ่ม
เจ้า
5 กลุ่ม 7 กลุ่ม 9
แต่จะบ่มีของกลุ่ม 3
จะบ่มีของกลุ่ม 3 ครับ
อ๋อ เจ้า
บังคับหื้อเลือกกลุ่มอื่นได้ 1 คะแนน
เจ้า
บ่เลือกกลุ่มตั๋วเก่าก็บ่ได้ เลือกตั๋วเก่าก็บ่ได้ หรือว่าเลือกกลุ่มใดกลุ่มนึ่งไปโมะ เอาคะแนนไปโปะหื้อก็บ่ได้
เจ้า
ต้องกลุ่มละ
มีบัตรเสียพ่องก่อนะเจ้า แต่ละปี๋นี่
อันนี้เป๋นครั้งแรก
อ๋อ
ในก๋านเลือก แม่นกั๋นเนาะ ในก๋านเลือกตั้งแบบแบ่งสาย
อ๋อ เจ้า
คราวแล้ว เจ้า เลือกตั้งรอบเดียวแล้วก็เอาไปหื้อทาง ครม. เปิ้น
เจ้า เปิ้นเคาะเลย
เปิ้นมาจับเอานะครับ เปิ้นก็มีก๋านสรรหาตวย ก๋านเลือกระดับจังหวัดไปตวย
เจ้า
นั่นเลือกรอบเดียวบ่มีก๋านแบ่งสาย อันนั้นเลือกต๋ามบทเฉพาะกาล
เจ้า
นะครับ แต่อันนี้เลือกต๋ามบททั่วไปก็คือมีก๋านแบ่งสาย
อ๋อ
ครับ
เจ้า
ทั่วไปเหมือนกั๋น ก็ระดับจังหวัดก็ทำอย่างเดียวกั๋นนะครับระดับ
เจ้า
มีก๋านเลือกแบ่งกลุ่ม มีก๋านเลือกแบ่งสาย ประเทศก็แบ่งกลุ่มแบ่งสายเหมือนกั๋นครับ
อ๋อ
จ๋นสุดท้ายปุ๊บ แต่ละกลุ่มคนได้คะแนนเรียงลำดับ คนได้คะแนน 1 ถึง 10 นะครับ ระดับประเทศนะครับ
เจ้า
จะได้เป๋น สว กลุ่ม 1 10 คน กลุ่ม 2 10 คน กลุ่มตี้ 20 10 คน จะได้ 200 คน
อ๋อ
เป๋น สว
เตื้อนี่นะเจ้า
ครับ อันนี้เป๋น สว ไปเลย แต่คนตี้ได้เลข ได้ลำดับตี้ 11 ถึง 15 เป๋นสำรอง เพราะว่า สว นี่จะบ่มีเลือกตั้งซ่อม บ่มีเลือกซ่อม
เจ้า
ครับ ก็จะถ้ามีเหตุก๋ารณ์ลาออกก้า หรือว่าเสียชีวิตไปก็เลื่อนลำดับขึ้น สำรองขึ้นมาแตนในกลุ่มนั้น
กำเนี่ย ถ้าเป๋นอย่างคนแบบประชาชนเปิ้นก็ว่า อ้าว แล้วเป๋นหยังบ่เป๋นคนตี้คนในประชาชนน่ะเลือกล่ะ สมาชิกวุฒิสภา
อันนี้ต้องไปดูกฎหมายนะครับ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่ง สว เนี่ยนะครับกำหนดหื้อแบ่งกลุ่ม
เจ้า
แล้วก็กำหนดหื้อมีก๋านแบ่งสาย
เจ้า
นะครับ กำหนดหื้อเป๋นตั๋วแทนกลุ่ม แล้วก็เอามาเลือกกั๋น เอามาเลือกกั๋นเอง
เจ้า
ก็ โดยเจตนาเปิ้นก็ เปิ้นบ่ฮู้ว่าเปิ้นกึ๊ดจะใดเนาะ อาจจะกึ๊ดว่า สว. บ่ใจ้นักก๋านเมืองกา สว. เป๋นผู้ทรงคุณวุฒิ เถิงก๋ำหนดอายุ สว. ไว้ตี้ 40 ปี๋ เจ้า นะครับ เพราะว่าเป๋น สส. อย่างอื่นเนี่ยก๋ำหนดอายุน้อยกว่า สว. สว. เนี่ยก๋ำหนดอายุ 40 ปี๋ขึ้นไป อาจจะกึ๊ดว่า สว. เนี่ยบ่ใจ้นักก๋านเมือง สว. นี่บ่ใจ้ผู้ตี้ใผมาสมัครก็ได้ จะต้องมีความเชี่ยวชาญในกลุ่มอาชีพ อะหยังต่างๆ เหล่าเนี้ยครับ เจ้า ถึงจะได้เป๋น สว. แล้วก็เลือกกั๋นเองนะครับ
เจ้า แล้ว
แล้วก็ถ้า เจ้า อย่างนึ่งตี้ สว. บ่เป๋นนักก๋านเมืองก็คือว่า สว. เนี่ยบ่มีก๋านหาเสียง
เออ แม่นก๋าเนาะ
มีก๋านแนะนำตั๋ว เจ้า ครับผม จะบ่มีก๋านหาเสียงครับ
ดอก คนตี้จะเข้าไปเป๋นสมาชิกวุฒิสภาต้องแนะนำตั๋ว มีวาทศิลป์เหมือนกั๋นนะ ครับ เจ้าเนาะ
สว. นี่คือต้องดี ต้องเด่น ต้องดัง
ดู
ต้องมีคนฮู้จักนักนะครับ ต้องมีคนฮู้จักนัก ฮู้จักหลาย เฮาก็ฮู้จักเปิ้น เปิ้นก็ฮู้จัก เพราะว่าในสายอาชีพด้วยกั๋นเนี่ย มันต้องมีคนฮู้จักอยู่แล้ว ถ้าเฮาดี เฮาเด่น เฮาดังจริงๆ เนี่ยนะครับ
เจ้า แล้วในกรณีตี้บ่มีผู้สมัคร 1 ใน 20 กลุ่มนี่ แล้วเจ้าจะเยียะจาใดกำนี่
ถ้าบ่มีผู้สมัครในกลุ่มใดก็บ่เลือกในกลุ่มนั้น
ง่ายๆ จะอี้เลยกาเจ้า
ง่ายๆ เลยครับ ง่ายๆ เลยครับ อย่างตี้ผมยกตั๋วอย่างแก้ว่า ถ้ามันมี 20 กลุ่มเนี่ย ถ้ามีสมัครมาแค่ 19 กลุ่ม ก็ เจ้า ก็เลือกแค่ 19 กลุ่ม
อ๋อ
จัดสายแค่ 19 กลุ่มมาจัดสายกั๋น
มีเต้าใด
มีเต้าใดเลือกเต้าอั้น
เลือกเต้าอั้นพิจารณากั๋นเต้าอั้นเลย
ครับผม ครับผม ครับ
โอ้ ส่วนรายละเอียดในเรื่องของก๋านต้องห้าม คือลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครเป๋นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ขอย้อนกลับมาเพื่อสรุปแหมสักเตื้อนึ่งเต๊อะเจ้า เกยมีกรณีตี้ว่ากองผ่านกระบวนก๋านนั้นเข้าไปแล้ว แล้วเฮาไปปะในระดับจังหวัดอี้ก่าเจ้า คือผ่านอำเภอมาแล้วเองนะเนาะ
ครับ
แล้วก็เข้าไปสู่ในระดับจังหวัด อุ้ย ไปปะคนเนี่ยมีลักษณะต้องห้ามนะ เอะ หรือว่าเข้าไปเถิงระดับประเทศแล้ว ไปปะใส่ว่ามีลักษณะต้องห้ามแล้วจะเยียะจาใดนะเจ้า
อันนี้ถ้าคนใดฮู้อยู่ ฮู้ตั๋วว่าบ่มีสิทธิ์สมัครนะครับ เจ้า มาสมัครนะ ถ้าตรวจสอบพบเนี่ย ขอโทษหนักนะครับ โทษหนักนะครับ แต่ว่าเถิงอย่างใดก็แล้วแต่ ถ้าเฮาปะในระดับอำเภอหรือว่าในระดับจังหวัดก็จะต้องลบจื้อออกแล้วก็ดำเนินคดี
อ๋อ
ครับ
กระซิบเรื่องของก๋านดำเนินคดีสักหน้อยได้ก่าเจ้า ว่าคร่าวๆ ประมาณจาใดพ่อง
ก็มีทั้งเพิกถอนสิทธิ์ มีทั้งจำคุก มีทั้งปรับเงินครับ
โอ้ โทษหนักเหมือนกั๋นนะเจ้า
ครับ ก็อยู่ตี้ว่าฮู้อยู่แล้วว่าตั๋วเก่าบ่มีสิทธิ์ หรือว่าจะโต้แย้งอย่างใด ถ้ามีเหตุผลมาโต้แย้งก็ต้องสู้กั๋น ต้องสู้กั๋นหื้อหมดอยู่ครับ ต้องสู้กั๋นในศาลหั้นอยู่ครับ
เจ้า ครับ เพราะฉะนั้นแล้วคือบ่คุ้มอะ
บ่คุ้มครับ
พิจารณาตั๋วเก่าก่อน เฮาต้องฮู้ตั๋วเก่าไว้ก่อน เพราะว่า
ครับ
กระบวนก๋านแรกคือเฮาต้องฮู้ตั๋วเก่าไว้ก่อน ก่อนตี้จะไปยื่นใบสมัคร แม่นก่อเจ้า
ครับ
และกระบวนก๋านต่อไปก็คือคณะกรรมการเปิ้นก็จะผ่อแล้วว่าใบสมัครของคนนี้มีคุณสมบัติตรงตาม ก๋านจะเป๋นสมาชิกวุฒิสภา หรือไม่
แค่สมัครในกลุ่มตี้เฮาคิดว่าเฮามีคุณสมบัติเนี่ย
เจ้า
ก็ข้อมูลนี่ก็ลิงก์ไปหลายๆ หลายๆ หน่วยงานตี้เปิ้นมาจ้วยตรวจสอบว่าคนเนี่ยมีความเชี่ยวชาญจริงก่อ หรือว่ามีลักษณะต้องห้ามอย่างใดพ่อง อย่างเช่น
เจ้า
ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างก่ออะครับ ก็มีหน่วยงานหลายๆ หน่วยงานตี้มาจ้วยตรวจสอบ
เจ้า
หื้อกับก๋านสมัครสมาชิกได้นะครับ
โอ้ อันนี้ก็เป๋นเรื่องตี้บ่ใจ้ก๋านหน่วยงานใดหน่วยงานนึ่งนะเจ้าเนาะ ครับ มันเป๋นหลากหลายหน่วยงานตี้เปิ้นมาจ้วยกั๋นเรื่องของก๋านคัดกรองบุคคลตี้จะไปเป๋นผู้ทรงคุณวุฒิ เป๋นสมาชิกวุฒิสภา เพราะว่าเป๋นต๋ำแหน่งอันทรงเกียรติเหมือนกั๋นนะเจ้าเนาะ
แม่นครับ แม่น ถ้าเป๋นไอ้สมาชิกวุฒิสภานี่ก็มีสิทธิสวัสดิการอย่างนักอยู่ แต่ว่าก็มีค่าตอบแทนตี้ทำคุณประโยชน์หื้อกับประเทศชาติ แล้วก็สิ่งนึ่งสิ่งใดตี้เปิ้นจะต้องทำก็คือว่าต้องพิจารณากฎหมายนะครับ เจ้า ตรวจสอบก๋านบริหารราชการแผ่นดิน อภิปรายโดยบ่ลงคะแนนอย่างนั้นนะครับ
เจ้า เจ้า
ก็เป๋นสิ่งตี้เปิ้นจะต้องมีความฮู้ความเชี่ยวชาญในด้านตี้เปิ้นสมัครมาจริงๆ
เจ้า
นะครับ แล้วก็ถึงจะไปทำงานได้
รอบรู้ ต้องเป๋นคนตี้มีความรอบรู้ แล้วก็เที่ยงธรรมตวยนะ เจ้าเนาะ
ครับ
ในเมื่อแบบว่าได้ไปเยียะต๋ำแหน่งหน้าตี้ก๋านงานตี้เป๋นปากเป๋นเสียงหื้อปี้น้องประชาชน เพื่อตี้จะกลับมาพัฒนาคนในชุมชนเฮาตวย
ครับผม
ก็ถือได้ว่าเป๋นต๋ำแหน่งตี้สำคัญแต๊ๆ เลย สุดท้ายนี้เจ้า อยากจะหื้อท่านทองเนตรเจ้า ได้กล่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของก๋านเลือกสมาชิกวุฒิสภาในเตื้อนี้ตวยเจ้า
ครับ ก่อนอื่นนะครับ จะประชาสัมพันธ์ก่อนว่าวันตี้ 16 พฤษภาคมเนี่ยนะครับ สำนักงาน กกต. จังหวัดลำปางนะครับ ได้จัดประชุมชี้แจงหื้อผู้สนใจ๋นะครับ คนตี้สนใจ๋หรือว่าคนตี้มีความประสงค์จะสมัครเนี่ยนะครับ หื้อฮู้ข้อกฎหมาย ข้อระเบียบอย่างต่างๆ นะครับ ลึกกว่านี้นะครับ มีเวลาทั้งวันนะครับ
เจ้า
ไปนั่งฟังก็ไปลงสแกน QR code ลงทะเบียนจองตี้นั่งได้นะครับ ฮับ เจ้า 100 คนนะครับ วันตี้ 16 นี้ วิทยากรมาจากสำนักงาน กกต. นะครับ เจ้า จะมาอู้ในเรื่องอธิบายในเรื่องของคุณสมบัติ ลักษณะต้องห้าม หรือว่าสิ่งใดทำได้ สิ่งใดทำได้ ข้อกฎหมาย แนะนำตั๋วอย่างใด หาเสียงคืออะหยังเยียะครับ จะมาอู้ตังในวันตี้ 16 นะครับ
เจ้า ตี้ไหนอะหยังจะได้บ่ฮู้
ตี้ เจ้า ห้องประชุม หอประชุมชมพูนะครับ เทศบาลเมืองเขลางค์นคร อำเภอเมือง จังหวัดลำปางครับ
เจ้า ไปกั๋นได้เนาะ ในพื้นตี้จังหวัดลำปาง ใผตี้สนใจ๋
ได้ครับ เจ้า ก็มีประชาสัมพันธ์นะครับ เรื่องของการสแกน QR code เข้าไปนะครับ
เจ้า โอเค เจ้า วันนี้ก็ได้ฮับข้อมูลความฮู้จัดนัก แต่ด้วยเวลามันค่อนข้างสั้นนะเจ้า กระชับนะเจ้า เพราะว่าเรื่องลักษณะต้องห้ามเนี่ย มันเป๋นอะหยังตี้มีรายละเอียดปลีกย่อยมาแหม
ครับ มันต้องยกตั๋วอย่าง มันถึงจะเข้าใจ๋ได้
เข้าใจ๋ หันภาพ
ครับ หันภาพนะเจ้าเนาะ นะครับ แต่ถ้าเฮามาอธิบายอย่างเงี้ย มันก็ มันก็กึ๊ดบ่ตันนะครับ
อาจจะเป๋นหลักสูตรรวบรัด ครับ ในรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือเจ้า
แต่วันตี้ 16 นี่มีก๋านยกตั๋วอย่างแน่นอนครับ
ยกตั๋วอย่าง หมดวันไปฮ่วมประชุมกั๋นได้ ไปเวิร์กช็อปกั๋นได้เนาะ ใช่ครับ เป๋นความฮู้ตวยนะเจ้า วันตี้ 16 พฤษภาคม
16 พฤษภาคมนี่นะครับ เจ้า ตี้หอประชุมชมพูนะครับ เทศบาลเมืองเขลางค์นคร อำเภอเมือง จังหวัดลำปางครับ
เจ้า โอเค วันนี้ตางรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือยินดีจะนักนะเจ้า ตี้ได้มาฮ่วมอู้จ๋ากับท่านทองเนตร ดูใจ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำปาง ขอบคุณจะนัก
ครับ เจ้า ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมเจ้า ช่วงนี้ยั้งกั๋นก่อนกำเดียว ช่วงหน้ากลับมาติดต๋ามรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือกั๋นต่อเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ